หวัดดีจ้าพี่น้องเบิ่งพ่อใหญ่เลาสิตัดเอานี่ใส่รถไปเก็บบ้าน <laughs> เป็นยาอิหยังเพิ่นผู้ถ้าถามพ่อใหญ่เกิน ขี่รถเรื่อยๆเรื่อยๆมามาเจอ Là ici c'est joli là-bas. Viens ici. หม้องหันบ่งามบอกพ่อใหญ่มาเอาพี่ Comment tu fais avec comme ça?
On met dans la schnapp.
เอาไปเฮ็ดเอาเฮ็ดใส่เหล้าพะนะกินกินกินเหล้าต้มแหมพี่น้อง
Liqueur, liqueur.
Là-bas regarde là joli.
Ici, joli.
โอ้ยเก็บอยู่นี่บ่ได้พ่อใหญ่ว่าเอาไปเก็บบ้าน โอ้ยมีดปะคอมาแต่เมืองไทยเด้อมีดปะคอตัดอ้อย <laughs> ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณครับ
มาขอบคุณจังไดยังว่าสวัสดีครับ <laughs> หอมหอมเลยพี่น้อง
Mmh.
ชองบ่หอม
หอมหอม
หอมหอมแวะมาเห็นพอดีเลยสิเอา เอาไปเป็นน้ำชาก็ได้พี่น้อง เป็นน้ำชา อันนี้ฝรั่งเห็นรู้เด้อยายบ่รู้ ยา
Faut aussi faire la thé avec.
แล้วว่าเอาไป เฮ็ดน้ำชา
C'est bon pour le cœur.
ฮะ
C'est bon pour le cœur ici, ça.
พวกสิใส่หัวใจ <laughs> เอา ไปเฮ็ด
Le cœur.
เออเอาไปเฮ็ดน้ำชาสำหรับอันคนเป็นโรคหัวใจ กินแล้วดีว่าซั่นเพิ่นว่าอันนี้ฝรั่งนี่ยายบ่รู้หรอก
Ça, ça suffit.
ดูสิไปหอบใส่รถเอาไปเก็บบ้านมื้อนี้ยายมีงานเฮ็ดแล้วเด้นี่ <laughs> เออ
Hmm?
เบิ่งคักๆหน้าพ่อใหญ่เป็นจั่งใดเอาเด้อต้ออะต้อ
Hmm.
Regarde vite เบิ่งคักๆพ่อใหญ่เป็นจั่งใดเนี่ยฟีโน่
Ouais. Ça suffit maintenant.
<laughs> แล้วว่าพอแล้วว่าซั่นว่าเอา
Apporte ça encore là.
เบิ่งเพิ่นเอาไปใส่รถหอมๆเลยพี่น้องรอหาตะเวนได้ผักบุ้งยอดเดียวเพิ่นแก่แล้วพี่น้องหม้องยายไปเอาหม้องยายไปเอานั่นไปบ่ฮอดข้ามเขตเลยบ่ได้ไปเอาผักบุ้งผักบุ้งฝรั่งแหมแก่แล้วแต่ยายมีของเก่าอยู่ยายสิแกงให้เบิ่งวิธีกินของยายพู้นน่ะ
Là, joli, fais voir ici.
Changer ici. <laughs> พ่อใหญ่ว่าเอามานำแหน่งานั่นว่าซั่น <laughs> อุ้ยงามเนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ยเพิ่นว่าไปเฮ็ดอันแก้โรคหัวใจต้มน้ำชากิน อันนี้เพิ่นเนาะสิเก็บไว้นำเอาไปเฮ็ดหมักใส่เหล้าใส่ดองยาอิหยังเพิ่นน่ะเดายาดองของเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> งามเนาะพี่น้องพ่อใหญ่เอิ้นป้าว่าซั่นไปต่อพี่น้อง เห็นบ่มารอทงรอท่าพี่น้องเบิ่งจักอีหยังบุคือต้นข้าวนี่ล่ะกำลังถอกกำลังมาน <laughs> ไปแล้วพ่อใหญ่ <laughs> มารอทงรอท่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องรถแล่นเด้อพี่น้องสิคุกคุกคาคาแหน่ทางขินแหรอทงรอท่า <laughs> บรรยากาศมื้อนี้แดดออกยามเช้าเป็นครึ้มๆคือต้นข้าวต้นกล้าบ้านเราเนาะต้นอันอิหยังก็เพิ่นข้าวแป้งสาลีนะพี่น้อง